เรามาดูโจทย์ข้อที่เป็นคำศัพท์กันดีกว่าค่ะ ข้อนี้นะคะเป็นคำศัพท์ที่เป็นพื้นฐานของ TOEIC เลยนะคะ ข้อสอบมักจะออกคำศัพท์พวกนี้นะคะ ทุกๆ part เลยนะคะ ดังนั้นรู้ก่อนก็ได้เปรียบนะคะ ข้อ A นะคะคำว่า made แปลว่าทำค่ะ ข้อ B open ก็คือเปิดค่ะ ข้อ C pass ก็คือผ่านนะคะ หรือแปลว่าส่งก็ได้ ส่วนข้อ D นะคะ show ก็คือ show เนาะก็คือเราทับศัพท์คำนี้อยู่แล้วนะคะ ถ้า choice เป็นคนละคำคนละความหมายเนี่ยถามเรื่องคำศัพท์แน่นอนเราก็ต้องไปแปลในโจทย์นะคะ โจทย์พูดว่า Miss Trans เขาจุดๆ the client client เนี่ยออกสอบบ่อยมากนะ แปลว่าลูกค้านะคะ fifteen different departments นะคะ ก็คือ สิบห้า department อ่ะสิบห้า apartment นะคะ ที่แตกต่างกัน in one afternoon ในหนึ่งช่วงบ่ายเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยใช้คำว่า show ค่ะ น้องๆเก่งมากนะคะ ก็คือเขาบอกว่า Miss Tran เนี่ยเขาโชว์ลูกค้านะคะ อพาร์ตเมนต์เนี่ย สิบห้า แห่งนะคะที่แตกต่างกัน โดยใช้เวลาแค่บ่ายวันเดียวเองนะคะ อันนี้เป็นคำศัพท์ที่ออกสอบตลอดเลยนะคะจำไปได้เลยค่ะ